ทุกคนครับในกล่องที่เห็นเนี่ย มีน้ำหนักห้าตันกว่าครับมีข้ามแดนอยู่ในนี้ครับ เหมือนเป็นการทดสอบระบบนิดๆนะครับว่า ถ้ากล่องนี้สามารถเคลื่อนตัวด้วยระบบไฮดรอลิกแล้วก็พา พาข้ามแดนขึ้นได้เนาะ ก็แปลว่า น้องดอกแก้วซึ่งมีน้ำหนักประมาณ ไม่ถึงครึ่งอ่ะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสองตันกว่าข้ามแดนนี่สี่ตันกว่าก็คงจะระบบคงทำงานได้ตอนนี้เรากำลังพาข้ามแดนขึ้นรถนะครับแล้วก็เดินทางอีกสักประมาณสิบห้านาทีก็จะเข้าไปสู่จุดที่จะเจอตัวน้องดอกแก้วแล้วครับตอนนี้ยานแม่พร้อมพร้อมจริงๆแล้วก็ระบบกล่องนะครับหรือเราเรียกว่าเอ่อ เครสนะครับเป็นระบบกล่องที่เรา เอ่อใช้ ในการขนย้ายน้องนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง การจับบังคับที่ที่น้องไม่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ไม่เคย เดี๋ยวดูระบบ
เข้ามาไม่เก็บเก็บไม่หมด แค่ครึ่งเดียว โอเคไหลมาไหลมา อ่าลอยเว้ย โอเคผ่าน อันนี้นี่ผ่าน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 นะ
เฉียดเฉียดอยู่นะ เฉียดเฉียดอยู่นะ
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านมึงส่งสัญญาณผ่าน ส่งสัญญาณผ่าน ผ่าน ปึ๊บ
ไม่ได้
ไม่ได้ ไอชิปไอเหี้ยชนแล้ว
พี่บอมพอพอ
ย้อนอีกแล้ว แล้วถ้าเป็นอันนู้นมึงจะถอยอย่างจะมึงจะสไลด์ยังไง
เอ๊ะน้อง
เก๋ไม่จับมา <laughs>
เหมือนเลยประตู ให้ให้ให้ข้ามแดนกลับมาดีกว่า ไม่อย่างนี้มัน ขาออกมันก็ออกไม่ได้อยู่ดีอะ